ผู้ว่าเชียงใหม่นำทีมปลูกต้นนางพญาเสือโคร่ง บนดอยสุเทพปุย ตั้งเป้า หนึ่งล้านต้นในปีหน้า รอวันบานสะพรั่งเต็มดอย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำทุกภาคส่วน ร่วมปลูกต้นนางพญาเสือโคร่ง หรือซากุระเมืองไทย บนดอยสุเทพปุย ตั้งเป้าปลูกให้ได้ หนึ่งล้านต้น ภายในปีหน้า เฝ้ารอวันบานสะพรั่ง ชมพูชมพูเต็มดอย หวังสร้างสีสันที่สวยงามบนเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการเมืองสะอาด ถนนสวยดอกไม้งาม หนึ่งหมื่นสองพัน กล้า นางพญาเสือโคร่ง โดยได้นำส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนจิตอาสาและพี่น้องชาวบ้าน ม้งดอยปุย ร่วมกันปลูกต้นนางพญาเสือโคร่งหรือต้นซากุระเมืองไทยจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ต้น ที่บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ดอยสุเทพปุยที่หนึ่งผาดำ รวมถึงริมสองฝั่งถนนที่เป็นเส้นทางมุ่งสู่ดอยสุเทพปุย ในเขตพื้นที่ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและสร้างความสวยงามให้แก่เมืองเชียงใหม่ รวมทั้งหวังให้เป็นจุดแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวทางธรรมชาติบนดอยสุเทพปุย นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า จังหวัดเชียงใหม่ได้เร่งรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนหันมาปลูกพืชยืนต้น ทดแทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เพื่อแก้ปัญหาการเผาพื้นที่ป่าและช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งการร่วมกันปลูกต้นนางพญาเสือโคร่งก็เป็นอีกหนทางหนึ่งเพราะต้นนางพญาเสือโคร่งถือเป็นจุดขายของการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาว แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นมาบนยอดดอยเพื่อมาสัมผัสกับความสวยงามและถ่ายรูปกับต้นนางพญาเสือโคร่งหรือต้นซากุระเมืองไทยที่บานสะพรั่งดุจดังอยู่ท่ามกลางสวนซากุระในต่างประเทศ และกำลังขยายผลไปปลูกในหลายๆพื้นที่ ซึ่งขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่กำลังเร่งขยายพันธุ์กล้าต้นนางพญาเสือโคร่งเพื่อแจกจ่ายให้กับอำเภอหรือพื้นที่ต่างๆที่มีความสนใจจะนำไปปลูกสร้างความสวยงามตามโครงการโดยมีความตั้งใจที่จะเดินหน้าปลูกให้ได้ถึงหนึ่งล้านต้นภายในปีหน้า อย่างไรก็ตาม การดำเนินงานตามนโยบาย เชียงใหม่เมืองสะอาด ถนนสวยดอกไม้งาม ของจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้มีเพียงแค่การปลูกต้นนางพญาเสือโคร่งเพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถปลูกต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆ ได้ตามความเหมาะสมและการพิจารณาของแต่ละพื้นที่ โดยเน้นการสร้างเอกลักษณ์และสร้างสีสันที่สวยงาม เพื่อดึงดูดผู้คนให้เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน
การเผา ที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวและเผาทุกปีนะครับ ที่เชียงใหม่เราก็รณรงค์ให้ เปลี่ยนมาเป็นปลูกพืชยืนต้น แล้วก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย การ ชวนปลูก นางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้ชวนให้พี่น้องพิจารณาเลือกและเมื่ออยากปลูกเข้าร่วมโครงการเราหาพันธุ์ให้ครับภายในปีหน้า นางพญาเสือโคร่งซากุระเมืองไทยหนึ่งล้านต้นที่เชียงใหม่ครับเราจะปลูกให้ได้ครับ
ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ รายงาน